เธอแลหลาวตาบ่าวท่อหนูบ่าวท่อลูกหนูในรูวันก่อนนั่นเธอหนูไอ้ไรโชว์แล้วอ่ะหนูในรูหนูพุกหนูท่อ
พ่อจะรู้รักพ่อไหม
ที่รอที่นึงต้องเอาอาหารเปียกนี้เนอะหรอวางนี่อย่าปีปีก้าขาแข็งแล้วเธอ
เข้าบ้าน เก็บของเลยไปเข้าบ้านใช่ไหม
บ่าวโจ ไอ้จะบ่าวจอยบ่าวจอไอ้บ่าวจอ ไอ้บ่าวจอ หนูบังเกี้ยวบังเกี้ยว โอ้ยไอ้บ่าวจอมันกัดคุณแม่ไอ้บ่าวจอมันเทระคุณทุกคนทุกคนประจานเลยประจานไอ้บ่าวโตเลยมันเทระ เจ็บ
พ่อตายแล้ว
ทุกคนประจานไอ้บ่าวโตเลยมันเทระคุณกับคุณแม่คุณแม่7 วันมันอยู่วัดก่อนนี้คุณแม่รักษาจนรู้หูหายคุณแม่รักษาจนประหยัดมัดพุงมันเนรคุณกับคุณแม่แล้วทุกคนประจานไอ้บ่าวโตเลยประจานไอ้บ่าวโตเลย ดนอาขาดนะ
ใจหนู
ดนอาขาดนะลูกกลมดิกลูกถังแก๊สปิกนิกลูกของไอ้ถังแก๊ส
ให้หมาโกรธ
ทุกคนไอ้บ่าวโตมันเนรคุณคุณแม่แล้วนะคุณแม่จะใส่กระสอบแล้วเอาไปริวนะ คุณแม่จะใส่สอบแล้วเอาไปซักนะทุกคน บ่าวต้อนางเบสไปเอากระสอบมาหมามีจะใส่บ่าวต้อไปริว
ไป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  ไป
บ่าวต้อจะหลบไปอยู่ถังขยะใบเดิมบ่าวต้อปีกกล้าขาแข็งบ่าวต้อไม่แคร์บ่าวต้อไม่แคร์ บ่าวต้อผมนี่นะคุณตลอดเวลา บ่าวต้อจำไม่ได้แล้วตอนที่นั่งเจ็ดกี้เจ็ดเยี่ยวบ่าวต้อจำไม่ได้แล้วเตอ
มืด
เบอร์หมามีโบไปเอามาเลี้ยงเองอ่ะบ่าวจ้อไม่ใช่อยากมานี่ใช่ไหม บ่าวท่อ บ่าวท่ออยากฉูขิดใช่ไหม มันเกี้ยวเธอวะ ลูกตังเกตปิกนิกลูกบ่าวท่อของคุณแม่ควันเลี่ยมจุบนะควันน้ำนมว่าวันแทน ขบมือหมามิเป็นรูแล้วนั่นเธอ บ่าวท่อคนดีของคุณแม่ ไอ้น่ารักเธอว่าบ่าวโถฉันนี่มึงเพิ่งกลมดิกเนาะ ไอ้โถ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 
โอ้ยติด
ไอ้โถไอ้โถ
เฮ้ย
ไอ้โถ
มันจะคอยให้ใส่สองตัวเลย
ไอ้โถ ไอ้โถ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 กริ้งเธอไอ้โถไอ้โถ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  เบาโถผมนี่รักคุณแล้วเบาโถผมนี่รักคุณแล้ว นี่น่ารักนะเธอเออ อย่ามาตดนะอย่ามาจับตัวฉันนะ เออจำไม่ได้เดียวที่คุณแม่ตัดชุดหล่อลอยใจเย็นจำไม่ได้เดียวเธอ ไม่ได้ใช้สักหน่อยทำให้เองเบอ